อุตรดิตถ์ การประชุมการมีส่วนร่วมของประชาชน โครงการก่อสร้างโครงข่ายทางหลวงแผ่นดิน กิจกรรมก่อสร้างเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวง งานก่อสร้างเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา นายปิยศักดิ์ ชูช่วย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายาง กล่าวเปิดงานก่อสร้างเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวง โดยมีนายชยากรแม่นเมือง รองฝ่ายปฏิบัติการ นางปาริชาติ จักรนารายณ์ รองฝ่ายบริหาร ทั้งนี้มีนายสมศักดิ์ จึงสำเร็จการ นิติกรชำนาญการสำนักงานทางหลวงที่ ห้า เป็นวิทยากร ผู้แทนส่วนราชการ ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสื่อมวลชนเข้าร่วมงาน นายกฤษ ย่ำวิไล ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงอุตรดิตถ์ที่หนึ่งเปิดเผยว่า ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างสูง ที่ได้มีการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ต่อโครงการก่อสร้างโครงข่ายทางหลวงแผ่นดิน กิจกรรมก่อสร้างเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงงานก่อสร้างเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงหมายเลขหนึ่งสี่สองสี่หก ตอนควบคุมศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ตอนหนองกวางแสนขัน ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ศูนย์บวกศูนย์หกเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หลักกิโลเมตรที่สามบวก สี่หนึ่งสองจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ในวงเงินงบประมาณ สามสิบ ล้านบาท ทางหลวงหมายเลข หนึ่งสองสี่หก เป็นเส้นทางเชื่อมไปยังอำเภอชาติการ อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก และต่อไปยังอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย รวมถึงใช้เป็นเส้นทางลัดไปยังภาคอีสาน ช่วงที่จะดำเนินการสภาพทางเดิม คันทางแคบ และอยู่ในช่วงย่านชุมชน ดังนั้นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แขวงจึงเห็นควรทำการปรับปรุงทางหลวง โดยจะดำเนินการก่อสร้างขยายผิวจราจรให้กว้างขึ้น เพื่อรองรับปริมาณการจราจรที่จำนวนมาก และมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้น พร้อมทั้งติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัย เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุและเป็นการอำนวยความสะดวก ให้เป็นความให้ความปลอดภัยแก่ผู้ใช้เส้นทาง โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน News24 อเนกธรรมใจ ปวินกรรมรายงาน